ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องขา มาเด้อค่ะ กินข้าว มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูก้อยกุ้ง แล้วก็ลาบปูนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ผักหลายๆ อย่างเลยค่ะ พี่น้องขา มาเด้อค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้อง กินข้าวฝนจะตก ก้อยกุ้งก็แซ่บๆ ค่ะ ลาบปูพี่น้อง ก็แซ่บ มันดีๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน เสียงฝนตก เนี่ย ตักใส่ดิบค่ะ เสียงฝนตกแฮงๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ลาบปู กินข้าวเทิงฝนตกพี่น้อง ฝนตกแฮงๆ ค่ะ ก้อยกุ้งค่ะ เนื้อสับใส่ ค่ะพี่น้อง ไปก่อนนะคะ ฝนตกแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ